หนูขอเลขผ่านโทรศัพท์แล้วได้ ถ้าว่าได้แล้วหนูก็จะมาเลย เรื่องโชคลาภนี้ได้บ่อยค่ะ แต่ว่าหนูอยากได้แบบปังๆหนักๆอะไรหนูก็เลยต้องมาเอง
ฝันว่าเหมือนเด็กผู้ชายจับลูกปิงปองให้ไปซื้อลอตเตอรี่ก็เลยได้
หนูก็อุ้มเศียรพ่อแก่เข้าบ้านค่ะ แล้วมีกระดาษอะไรปลิวมาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ได้โชคก้อนโต
ครั้งแรกที่มาขอปู่ก็ถูกสามตัวตรง รู้สึกว่าปู่เขาให้จริงค่ะ
ที่เขาตั้งใจมามาขอพรขอโชคเนี่ยอยากให้เขามีโอกาสได้รับบุญตรงนี้ไปด้วย เป็นบุญเป็นบารมี การช่วยเหลือคนเนี่ยอานิสงส์มันเยอะเขาน่ะอิ่มท้องแต่เราน่ะอิ่มใจ
ทุกๆท่านที่มาอาสมฤาษีเณรและมาถวายพานฟักทอง พอรวมกันเข้าก็จะเกิดปริมาณที่เพียงพอในการที่จะนำไปบริจาคสาธารณสงเคราะห์กับชุมชนนะฮะและวันนี้เรามีโอกาสที่จะตามไปสังเกตการณ์นะครับกับอาจารย์ฤาษีเณรที่ท่านจะนำฟักทองจำนวนหนึ่งและข้าวสารน้ำแดงน้ำดื่มนะครับไปส่งมอบให้กับโรงพยาบาลบางไทรนะครับถ้าสังเกตอย่างนึงครับฟักทองที่นี่เป็นเกรดที่คุณภาพดีหน่อย เพราะว่าการที่เราไปให้กับโรงพยาบาลเนี่ยนะจะนำไปเป็นอาหารบดเพื่อผู้ป่วยที่ติดเตียงนะครับ ถือว่าท่านได้บุญสองต่อ พอมาถวายพานฟักทองหน้าองค์ฤาษีพรหมเมธแล้ว ก็จะได้รู้ว่าฟักทองที่ท่านถวายไปนั้นเนี่ยนำไปส่งมอบให้กับที่ใดบ้าง
วันนี้มาแก้บนด้วยค่ะ บนฟักทองไว้มารอบที่สองแล้วค่ะ ครั้งแรกที่มาขอปู่นะคะ ก็ถูกสามตัวตรง รู้สึกว่าปู่เขาให้จริงค่ะ แต่ว่ามันเป็นของบุคคลนะคะ แต่หนูเชื่อว่าเราค้าขายเราดีขึ้น แล้วชีวิตเราดีขึ้น อาสมฤาษีเณรนะคะ ใครอยากจะมาเชิญได้นะคะ จะได้โชคดีเหมือนหนู
หนูนับถือพ่อแก่อยู่แล้วค่ะ วันที่เราแบบล้มหรือแบบเราก็หันไปหาใครไม่ได้อยู่ดี แต่หนูก็ขอท่านขอท่านท่านก็ให้ตลอด ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ วันที่หนูแย่อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อุ้มเศียรพ่อแก่เข้าบ้านค่ะ แล้วมีเหมือนกระดาษอะไรปลิวมาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ได้โชคก้อนโตหน่อยหนูเชื่อของหนูอะแต่คนอื่นอาจจะมองไง เพราะว่าเขาอาจจะไม่เชื่ออะไรเงี้ย แต่เราเชื่อทางเนี้ยค่ะพี่
สิบกว่าปีแล้วพี่ดานับถือท่านอะเวลาดวงตกอย่างเงี้ย เราไม่ตกเหมือนมีอะไรมาช่วยตลอด เวลาพี่ดานึกถึงท่านทีไรอ่ะพี่ดาจะได้โชคทุกครั้ง เคยถูกรางวัลที่ห้าที่สี่ถ้าใครศรัทธาได้อย่างที่ที่ต้องการค่ะ สมหวังดังใจหมายจริง ๆ ค่ะ
ถ้าใครมาร่วมพิธีถวายข้าวสารในทุกๆวันอาทิตย์กำลังจะขนไปที่รถนะ เพื่อที่จะนำไปมอบให้โรงพยาบาล วันนี้เอาไปกี่ถุงครับ
ห้าสิบครับ
ห้าสิบถุงมาจากไหนกัน
จากนครศรีธรรมราชค่ะ หนูขอเลขผ่านโทรศัพท์แล้วได้ ถ้าว่าได้แล้วหนูก็จะมาเลยศรัทธาพ่อแก่บารมีปู่ฤาษีทุกองค์ค่ะ หนูเคยป่วยหนักด้วย เส้นเลือดแตก ความรู้สึกเราคือบารมีครูช่วย หนูก็เลยรอดทุกวันนี้ค่ะ เรื่องโชคลาภนี้ได้บ่อยค่ะ แต่ว่าหนูอยากได้แบบปังๆหนักๆอะไรหนูก็เลยต้องมาเอง แล้วก็รักและก็ศรัทธาทุกอย่างที่เป็นบารมีปู่ฤาษีค่ะ
มาจากโคราชค่ะ พอดีไปเปิดเจอเห็นกุมารก็เลยนึกในใจว่าถ้าเกิดได้รางวัลก็จะเหมารถมาถวายน้ำแดงค่ะ ก็ได้ค่ะ ได้รางวัลที่ห้าสองใบค่ะ ก็มาเลย ก็ไปเปิดเลื่อนเลื่อนดู แล้วก็เจอแล้วก็ฝันฝันว่าเหมือนเด็กผู้ชายจับลูกปิงปองให้ไป
ซื้อลอตเตอรี่ก็เลยได้ ส่วนตัวก็เชื่อนะคะ เพราะว่าพอพอมองแวบแรกก็เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าอยากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหน้ามาถ้ารอบหน้าได้อีกก็มาอีกค่ะ
เจอท่านอาจารย์พอดีครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะไปที่โรงพยาบาลบางไทรเห็นว่า
โรงพยาบาลบางไทรจ้ะจริงๆทำอย่างนี้อยู่ประจำอยู่แล้ว
ครับ ในเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยจะที่ไหนบ้างฮะ
โรงเรียนแล้วก็โรงพยาบาลวัดแล้วก็บ้านตามที่ว่ายากจนไม่มีจะทานเอาไปบริจาคเพราะว่าเราอย่าลืมนะว่าบางทีอ่ะคนที่อายุเยอะๆแล้วอ่ะ
หนึ่ง โรง อ๋อ ครับ ครับ
ไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่มีลูกมีเต้าดูแลด้วยนะตาบอดอย่างเงี้ยพิการอย่างเงี้ยทางนี้ก็จะเอาข้าวเอาฟักทองเนี่ยไปให้ตลอดคนมาทำบุญแล้วเราก็เอาตรงเนี้ยเงินที่ยกพ่อแก่เนี่ยที่เขาใส่ในบาตรข้าวสารพวกเนี้ยในหนึ่งปีเนี่ยจะมีกฐินพระป่าโอ้โหทั้งปีเลยแหละอาสมเราก็ไปทำให้ดังนั้นเราก็ทำไปเท่าที่เรามีแรงอยากให้โยมที่เขาตั้งใจมามาขอพรขอโชคเนี่ยอยากให้เขามีโอกาสได้รับบุญตรงนี้ไปด้วยเป็นบุญเป็นบารมีการทำบุญกับวัดเนี่ยมันมีอานิสงส์การช่วยเหลือคนเนี่ยอานิสงส์มันเยอะเขาน่ะอิ่มท้องแต่เราน่ะอิ่มใจ
อืม
ของที่เราได้รับวันนี้นะคะ ก็จะนำไปมอบให้กับคนไข้ค่ะฟักทองที่ได้รับวันนี้นะคะ
อืม
ส่วนหนึ่งก็คือจะเอาไปทำอาหารสายยาง ต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ ที่ได้บริจาคของให้กับโรงพยาบาล ส่วนนี้คือสำคัญมากค่ะ เรานำไปใช้กับคนไข้ที่เป็นประโยชน์จริงๆ
ก็ถือว่าอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านแล้วกันนะอาสมฤาษีเณรขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆที่มาร่วมบุญกันในทุกๆวันสิ่งที่ทุกท่านได้ทำก็ได้เห็นอยู่นี่แหละอนุโมทนาสาธุด้วยขอให้รวยรวยรวยทุกท่านแล้วกันนะ
กิจกรรมแบบนี้จะมีขึ้นเรื่อยๆนะครับที่จะส่งมอบสิ่งดีๆเป็นสาธารณสงเคราะห์นะครับส่งต่อให้กับพี่น้องในชุมชนในอำเภอบางไทรจังหวัดอยุธยานะฮะและใครอยากจะมาร่วมบุญทางอาสมฤาษีเณรท่าพุทธคุณก็ไปได้เลยนะครับทุกวันนะฮะแต่ถ้าอยากร่วมพิธีวันอาทิตย์เท่านั้นนะครับอาสมฤาษีเณรท่าพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ยังไงก็ฝากหลายๆท่านนะที่อยากจะนิมนต์หรือว่าเชิญฤาษีเณรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานพุทธาเทวาภิเษกงานใดๆก็แล้วแต่อย่าเคืองหรืออย่าข้องขุ่นใจกันเพราะไม่ได้ไปไงดีกาต่อเดือนเนี่ยที่เยอะแยะมากมายเนี่ยมันดันเป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันที่เราก็รับแขกที่อาสมเหมือนกันก็ขอให้เป็นนอกเหนือจากวันอาทิตย์แล้วกันฝากไว้ด้วยนะและก็ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจด้วยที่นึกถึงและคิดถึงกันยังไงอยากให้ตรงกับวันอาทิตย์เด็ดขาดเน้นเลยย้ำเลยนะยังไงก็ขอบพระคุณมากจ้ะ